ขอน้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ที่เคารพ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับช่องธรรมดี สายกลางแห่งธรรมะ โดยวันนี้กระผมจะมาเล่าถึง วิธีการขอพรเทวดาให้เกิดโชคลาภให้ได้ผลและถูกต้อง เป็นบุญกับทั้งสองฝ่าย เชื่อว่าหากท่านทำตามที่แนะนำนี้ เทวดาท่านจะช่วยเหลือ เกิดผลดีอย่างแน่นอน ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาฟังแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ เมื่อทำการเชื่อมบุญ ทำกระแสบุญผูกพันกันแล้ว เชื่อมกันแล้ว ในเวลาเราจะไปขอพร หรือขอความช่วยเหลือนั้น เราต้องไม่ลืมว่าอย่างไรก็ตาม ท่านก็เป็นเทวดาที่มีภพภูมิสูงกว่าเรา ที่เราต้องสักการะบูชา ทำความเคารพ ขอโมทนาความดีของตัวท่าน ให้ช่วยคุ้มครองและดลใจให้เราไม่เดินทางผิด และทำดีต่อไป ไม่ใช่การไปขอร้องให้ท่านช่วยด้วยการติดสินบน โดยการเอาของไปเซ่นไหว้หรือล่อใจท่าน อย่าลืมว่าเทวดาท่านก็เป็นภพภูมิที่ยังมีกิเลส ยังไม่ใช่พระอรหันต์ที่ดับทุกข์แล้วเข้าสู่พระนิพพานครับ การไปสร้างกิเลสให้ท่านก็นับว่าเป็นบาปอย่างหนึ่ง ทำให้กลายเป็นว่าท่านจะได้ไปสร้างกรรมร่วมกับเราแทน ซึ่งแน่นอนว่าเหล่าเทวดาผู้ต้องการความดี คงไม่มีใครปรารถนาเช่นนั้น สิ่งสำคัญคือหากเราเป็นคนหนึ่งที่ชักชวนให้ท่านเกิดกิเลส ให้ท่านร่วมก่อกรรมไม่ดี เพราะเอาสิ่งไปล่อไปติดสินบน เราก็จะต้องพลอยรับผลกรรมไม่ดีไปด้วย คิดไหมว่าที่ท่านช่วยให้พรและให้ความเมตตานั้น ท่านไม่ได้หวังเครื่องเซ่นไหว้ใดๆ ท่านได้ช่วยเราด้วยความบริสุทธิ์ใจ เช่นเดียวกับการที่เราบริสุทธิ์ใจไปขอพรจากท่าน จะทำให้ท่านได้สร้างบุญเพิ่ม การขอพรนั้นเป็นสิ่งที่ดีครับ และขอได้ทุกโอกาส ขอได้กับเทวดาทุกองค์ เพราะอย่าลืมว่าไม่มีเทวดาองค์ไหนมาคอยอยู่ประจำตัว ดูแลเรา เมื่อเรายังคงอยู่ในศีล มีบุญติดตัว มีความตั้งใจมั่นและศรัทธาในความดี รับรองว่าความสำเร็จจะบังเกิดขึ้นกับเราแน่นอน สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ ในขณะที่กำลังขอพร หรือขอความช่วยเหลือนั้น สิ่งที่ขอก็ต้องเป็นในเรื่องที่ดีด้วย หากจุดประสงค์ในการขอไม่บริสุทธิ์ จิตก็จะไม่สะอาด ไม่อาจก่อพลังงานที่ดี ขออะไรไปก็ไม่ได้ผล ไม่เกิดอะไรขึ้น และท่านเทวดาก็คงไม่อำนวยผลให้เกิด เพราะถ้าท่านทำอย่างนั้น ก็เท่ากับว่าท่านได้ทำบาป แล้วของที่ไม่ดีอย่างกรรมชั่วและบาปนั้น ไม่มีใครเขาอยากได้ เมื่อจุดประสงค์ดี จิตใจสะอาด และสิ่งที่ขอกำลังจะเป็นผล ให้ลองสังเกตดูว่าช่วงเวลาที่จิตใจสะอาดจะมีความกล้าแข็งทางจิต จะมีความรู้สึกโล่งโปร่ง สบาย อาจมีอาการขนลุก น้ำตาไหล โดยไม่รู้ตัว หรือมีแสงสว่างวาบขึ้นมาในจิต แสดงว่าเทวดาท่านรับรู้แล้วในสิ่งที่เราต้องการ และท่านจะช่วยอำนวยพรให้ส่วนที่จะประสบความสำเร็จดังที่ตั้งใจหวังหรือไม่ ก็อยู่ที่กรรมลิขิตตามหลักของกฎแห่งกรรม การบูชาด้วยอามิสบูชา หรือการบูชาด้วยสิ่งของต่างๆนั้น คงไม่จำเป็นอะไรสำหรับเทวดาประจำตัว เพราะโดยทั่วไปแล้ว เทวดาท่านทั้งหลาย ท่านมีกายทิพย์ สิ่งที่ท่านใช้ในประจำวันล้วนเป็นของทิพย์ทั้งสิ้น ท่านปรารถนาบุญกุศลที่เป็นสุดยอดของทิพย์ทั้งปวง ดังนั้นการบูชาด้วยสิ่งของนั้น ท่านที่อยากจะทำก็ทำได้ ไม่ผิดแต่ประการใด ถือว่าเป็นการแสดงความเคารพครับ ขอให้บูชาด้วยน้ำสะอาด ดอกไม้เครื่องหอมก็พอจะได้ จะได้ไม่สิ้นเปลืองอะไรมาก เทวดาท่านดูที่เจตนาครับ ไม่ได้ดูสิ่งของนั้นมีราคาค่างวด หรือต้องแพงอะไร ขอให้บูชาท่านด้วยการปฏิบัติบูชา การทำกรรมดี อุทิศบุญไปให้ท่าน ทุกครั้งที่เราสร้างบุญ เท่านี้ท่านจะรักและเมตตาเรายิ่งขึ้นแน่นอน และจะให้โชคให้ลาภแก่ผู้บูชาด้วยการทำกรรมดีครับ คิดในการอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สมปรารถนา ในการตั้งจิตอธิษฐานแบบนี้มักพบเห็นกันมากในสังคมปัจจุบัน แต่ละคนก็จะมีความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แตกต่างกัน ซึ่งการอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น จุดประสงค์ก็เพื่อเป็นการขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเป็นพลังเสริม หรือไม่ก็ไปขอความช่วยเหลือแล้วหวังผลการอธิษฐานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นไปเลยตรงๆ โดยอาศัยพลังบุญของตนเองเป็นที่ตั้ง ยกตัวอย่างเช่น การบูชาเทวดา ผีบ้านผีเรือน ศาลเจ้า หรือแม้แต่พระสงฆ์อริยะเจ้าที่ได้ดับขันธ์ไปแล้ว โดยมีความเชื่อทางพิธีกรรมโบราณ นำมาผสมผสานกับความเชื่อของพระพุทธศาสนา แล้วตั้งคำอธิษฐานไว้ ก็เป็นการขออำนาจจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยดลใจให้เกิดการกระทำที่ดี และอำนวยพรชีวิตให้ประสบความสุขความสำเร็จ ให้เกิดการกระทำที่ดี หลักการอธิษฐานก็มีความเหมือนกันกับที่ได้อธิบายข้างต้นแล้ว คือมีการอธิษฐานต่อเมื่อได้ประกอบบุญสร้างบุญแล้ว ต้องทำการเชื่อมบุญ อุทิศบุญส่วนกุศลให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้น ให้ท่านเหล่านั้นได้มีพลังเกื้อหนุนที่จะช่วยเหลือให้ผู้ขอร้องได้สมความปรารถนาต่อไป แต่จะได้ช้าหรือเร็วก็อยู่ที่บุญบารมีที่ได้สั่งสม รวมไปถึงการกระทำในปัจจุบันด้วยครับ ว่าได้ทำกรรมดีเอาไว้มากน้อยแค่ไหน แต่ต้องกล่าวว่าเราจะต้องไปขอพรหรือขอความช่วยเหลือนั้น เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็เป็นภพที่อยู่สูงกว่า จึงเป็นการสมควรที่ต้องไปสักการะบูชาทำความเคารพ ขอโมทนาคุณความดีของตัวท่าน ให้ช่วยคุ้มครองและดลใจให้เราไม่เดินทางผิด และมุ่งหน้าทำดีต่อไป และตัวผู้ขอก็ต้องมีศรัทธาที่แรงกล้ามาก จึงจะเชื่อมต่อถึงการกระทำที่ได้ให้สัจจะวาจาผ่านการอธิษฐานไป ตัวอย่างคำอธิษฐานที่ปรารถนาโดยการอ้างถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีดังนี้ครับ ให้ตั้งนะโมสามจบก่อน แล้วตั้งจิตอธิษฐานดังนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ข้าพเจ้าให้บอกชื่อนามสกุล อายุ ขออาราธนาบารมี พระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ หลวงพ่อปานวัดบางนมโค หลวงพ่อฤาษีลิงดำ อีกทั้งเทวดาที่คุ้มครองพระนามว่า และท่านท้าวพญายมราช จงได้โปรดสงเคราะห์ ระงับกรรมที่เป็นอกุศลที่มาตัดรอนชีวิต อายุ การเงิน การงาน หรือความสุขในครอบครัวไว้ก่อน เพื่อที่จะให้ข้าพเจ้าได้มีโอกาสทำงานที่ดี เพื่อสำเร็จประโยชน์ในทุกสิ่ง เพื่อที่จะได้บำเพ็ญบารมี ทาน ศีล ภาวนา ในการอันสมควร และขอให้บริวารอยู่ในปกครอง อุปสรรคในกิจการงานจงอย่ามีแก่ข้าพเจ้า การอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ก็นับว่าเป็นตัวอย่างการอธิษฐานที่ดีแบบหนึ่ง เพราะไม่เป็นการก่อกิเลสหรือก่อบาปกรรมให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เพราะจุดประสงค์เพื่อขอพรและโมทนาบุญความดีให้แก่กันและกัน และมุ่งเน้นไปสู่การปฏิบัติตนให้ดี เพื่อให้ได้สิ่งที่ปรารถนาตามความตั้งใจเอาไว้ด้วย มีเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่เคยได้ยินท่านหลวงตาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องโชคเรื่องลาภจึงขอมาเล่าให้พี่ๆน้องๆได้ฟังกันอีกประการครับ หลวงตาม้าท่านเคยบอกกับลูกศิษย์ท่านหนึ่งว่า เวลาถูกหวยหรือถูกลอตเตอรี่ ให้แบ่ง1 ใน 3ของส่วนที่ได้ไปทำบุญ แล้วครั้งต่อไปจะถูกอีก เรียกว่าเป็นบุญต่อบุญไง และอีกครั้งหนึ่งท่านเคยบอกได้ใจความว่า บางคนที่ไปขูดขอหวยตามต้นไม้เนี่ย บางคนก็เห็นเป็นตัวเลข แต่บางคนก็ไม่เห็นนะ มันต้องเป็นคนที่มีบุญจะได้ตังค์ มันถึงจะมองเห็น บางทีเวลาเราไปขอหวยหรือขอเรื่องทรัพย์กับเทวดาเนี่ย เขาก็อยากให้เราเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากให้นะ แต่คนบางคนเนี่ยมันไม่เคยให้ทานมาก่อนเลย เทวดาเขาก็มองไม่เห็นบุญ เลยไม่รู้จะให้ยังไง ดังนั้น เวลาไปขอทรัพย์หรือขอเรื่องหวยกับเทวดาเนี่ย ก่อนจะขอนั้นให้เรานึกถึงบุญที่เราเคยกระทำมาก่อน เอาทานที่มันใหญ่ๆที่เราเคยทำมานั่นแหละ เทวดาเขาจะมองเห็นบุญเรา แล้วเขาจะให้ได้ จากที่หลวงตาม้าท่านกล่าวนั้น ที่ท่านบอกว่าให้นึกถึงทานที่มันใหญ่ๆที่เราเคยทำมา บางท่านอาจจะไม่ทราบว่าอย่างไหนที่เรียกว่าทานอย่างใหญ่ ผมขอยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ร่วมสร้างวิหาร ร่วมสร้างวัด ร่วมสร้างพระแล้วแจกฟรี หรือให้ธรรมทานเป็นทาน อย่างนี้ล้วนแล้วแต่บุญใหญ่ทั้งนั้น ที่เป็นบุญใหญ่เพราะอย่างการสร้างวัดนี้ ใครก็ตามที่เข้าไปทำบุญใดๆ ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับวัดนี้ เราก็มีส่วนได้บุญด้วยทั้งหมด เพราะเราเป็นเหตุให้เขาได้บุญ เอาแค่ว่ามีคนไปกวาดลานวัด เราก็ได้บุญด้วย เพราะเราเป็นเหตุ หรือการให้ธรรมะเป็นทานนั้น เช่น ถ้าเราไปสอนใครสวดมนต์ แล้วเขาคนนั้นนำไปสวด ทุกครั้งที่เขาสวด เราก็มีส่วนได้บุญด้วย เพราะเราเป็นเหตุ หลวงตาม้า ท่านเคยบอกผมว่า หลวงปู่ดู่ท่านสอนว่า เวลาจะทำอะไร ให้เลือกทำที่มันยาวๆจะดีกว่า เมื่อเห็นผมทำหน้างง ท่านก็เมตตาพูดต่อ ได้ใจความว่า อย่างการสร้างพระพุทธรูปเนี่ย พระพุทธรูปบางองค์อยู่ได้หลายร้อยปีเลยนะ ภายในระยะเวลาหลายร้อยปีนั้น ผู้ใดก็ตามที่มากราบพระพุทธรูปองค์นี้ หรือมาทำบุญกับพระพุทธรูปองค์นี้ คนที่สร้างจะมีส่วนได้บุญทั้งหมด เพราะเป็นเหตุให้เขาได้กราบหรือได้ทำบุญ อย่างครูบาศรีวิชัยเนี่ย ท่านได้สร้างวัดใช่ไหม ใครก็ตามที่ทำบุญใดๆ ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับวัดนั้น ท่านครูบาได้ด้วยหมดเลย หรืออย่างหลวงตาสร้างวัดเนี่ย ใครก็ตามที่เอาพระหลวงตาไปกรรมทำสมาธิ หลวงตาก็ได้บุญด้วยหมดเลยนะ ตอนนี้หลวงตาใจสบายตลอดเวลาเลยเนี่ย เพราะมีคนสวดให้ตลอดเวลา เมื่อหลวงตาท่านพูดอย่างนี้ ผมจึงได้เข้าใจการทำบุญใดๆที่ทำแล้วส่งผลเป็นระยะยาว อานิสงส์ย่อมได้มากกว่าบุญที่ทำแล้วจบลงตรงนั้นเลย สำหรับวิธีการขอพรเทวดาให้เกิดโชคลาภให้ได้ผลและถูกต้อง เป็นบุญกับทั้งสองฝ่ายก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าของเรื่อง และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ และต้องขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังที่มีส่วนร่วมในการรับชม ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ